อ่า สวัสดีครับผม โย
ปิดไมค์ไป
โย
ไอ้เหี้ยดึกแล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่ดื้อ ตีแค่ตี
ไม่ดึกแม่มึงอะ
2เอง ให้ยุหวัดดีผู้ชมดิหวัดดีผู้ชม
คนนี้เป็นเด็กเปรตเมื่อไหร่นี่จบป.
โอ้โหเฮีย
หนึ่ง
พอเถอะก็งั้นก็ สวัสดีครับผม ผมโฟแล้วก็ไอ้เช่นนี่ชื่ออะไร
พักหรอกครับ
อ่ะโอเคแล้วก็อีกคนนึง ช่างแม่ง
โน ไอโนเนมนี่อะ
<laughs> โนเนม อันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรกันเนี่ยโหเฮียนี่แม่งเหงาเลยนะไอสัตว์แม่งสร้างเกมไปเยอะเลยนะไอ้เฮียเหงาจัดเลย
เออ วันนี้มาเล่นเกมปลาทูครับผม
โอเคนะครับผม ทอยเลย <coughs> อันนี้เราจะมาเล่นเกมเศรษฐีกัน อายุเริ่มที่ไอสัตว์ทอยดิเหี้ยเออ
ขออนุญาตที่นะครับ
มาเหี้ย เศษขี้ ฮ่า ตรงนี้พี่จองอ่ะน้องโทษที ไอ้เหี้ยแม่งซื้อไอ้เหี้ยแม่งรู้เหลี่ยมรู้เหลี่ยมแม่งกูเล่นให้ดูทีแม่งเหลี่ยมเยอะกันจริงๆเลย
ทำเลนี่ไม่คุ้มเลยลองมาแล้ว
อันหนึ่งสองเรียบร้อย15 บาทกู ย่าเฉียดเฉียดคุกนั่นน่ะแล้วอะย่าเฉียดคุก
เอออ่ะ
สาดดูกูเฉียดดูเออ
Bye, have a great time.
เออ
ควายต้องเดินมาหาหนองน้ำจริงๆเลย
ไม่เป็นไรครับแค่70 บาท ซื้อเจอตรงไหนกูซื้อหมดเลยตรงนั้น ไอ้เหี้ยเจออะไรกูซื้อหมด อันหนึ่งสองสามสวยสวยก็เหี้ยละไอ้ซ่า
อ่ะธรรมดาครับอยู่เฉยๆก็มีเงินไหลเข้ามาอะไรเงี้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้า อ้าว
เฮ้ยนอนคุกปะเนี่ย
อะ อะอ้าวทัทีพี่เลยน้องเขาไม่จับผมหรอก โทษทีว่าน้อง ฮ่า คนรวยทำอะไรก็ดีแล้วก็ได้เงินได้15 บาท เออแต่กูเสีย70
วิทำไมล้วนๆอ่ะตอนนั้น
เอามีคนเงินติดลบว่ะ มีไก่เงินติดลบอ่ะ อันหนึ่งสองสามสี่เออ อ๋อที่กูสัตว์ตกใจหมด เฮียแม่งสีแม่งไม่คุ้น เออเป็นไง เฮียแม่งอัปเกรดว่ะแม่งอัปเกรดว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียน่ากลัว เชี่ย300กูโดนทีกูหมดตูดเลย
เออทีน่าจะไปแห้งอ่ะ
แล้วมันเป็นเฮียต้องให้กูแต่เทียหนึ่งไอ้สัส นี่ไอ้เฮีย ได้เงินคืนกูได้เงินคืน น่ะแม่งดูดิโคตรกวนตีนทอยกันให้แต่หนึ่ง เออ20 บาทกู
ได้ห้าเถอะ
เชี่ยแม่งอัพกันว่ะไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงเจอเค100 ล้านไอ้สัตว์ ทำไมคนอื่นเขาอัปเกรดกันอย่างเดียวเลยกูแม่งไม่ได้อัปเกรดเหี้ยอะไรกับเขาเลย กูรู้สึกว่ามีคนจนหน่อยเหี้ย
อืม น่าจะนะใครอ่ะ
น่าสินะ
น่าสินะ
แม่งมีแม่งเงินติดลบด้วย
ไม่ใช่กูละหนึ่ง คิดหนัก โอ้ล้มละลาย
นี่ไอ้เหี้ย590ไอ้สัตว์ เนี่ยที่
โดนโดนกูตีล้มละลายแล้วเนี่ย
แสดงว่าที่ไอ้จ้าแม่งซื้อแม่งไอ้นี่แล้วดินะ แล้วเสร็จกู ไม่เอาไม่เอาโอ้โหเชี่ยดีดีกูเสีย500วะไอ้เหี้ย
โดนทีล้มละลายเลยนะทีฮะ
ต่อรัวๆเลยกู อ้าวได้ถอยต่ออีก คนอะไรแม่งโคตรดวงดีเลยว่ะ
หึเดี๋ยวก็รู้
อ้าวชิบหายให้กูหนึ่ง มันจะซื้อที่ก่อนกู อ๋อ
แหมถ้าไม่พูดก็ไม่ซื้อหรอกไอ้เหี้ยไม่แย่
ไอ้เหี้ยให้กูหนึ่งไอ้สัส ขอตรงนี้พี่ขอ
ไม่เอาอะ
โอเคโอเค เหี้ยกูกะจะเอาที่ดินใน700นั่นละ อ้าวไอ้สัตว์กวนสตีน ดีนะไอ้สัตว์แม่งเพิ่งอัพไอ้เหี้ยแม่งเพิ่งมีตังค์อัพ น่ะไอ้เหี้ย มึงเป็นเหี้ยอะไรกับตรงนี้ โทษทีว่ะน้องพี่จะไม่ยอมขายของของพี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก พี่ไม่ขายน้อง พี่จะเก็บไว้ หรือเปล่านะ อ๋อตากูทอยเนี่ยว่ะ
Bye, have a great time.
โอ้ยเชี่ยชิบหายแล้ว
Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so.